2498 และรูปที่ 6 พระอธิการดีฉันโน ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดพ.ศ. 2498 ถึงพ.ศ. 2502 และรูปที่ 7 พระอธิการสิงห์ทองประภากโร หรือองค์หลวงปู่สิงห์ทองประภากโร ได้รับ แต่งตั้งเป็นเจ้าวาดตั้งแต่พ.ศ. 2502 จวบจนปัจจุบัน เป็นเวลากว่า 60 กว่าปี ท่านพระอาจารย์ดีฉันโนท่านจะไม่ได้อยู่จำพรรษาที่บ้านกุดแห่ ท่านจะมอบให้พระลูกศิษย์ท่านอยู่ ท่านไปวิเวกโปรดญาติโยมให้หายเชื่อถืองมงายเลิกถือมิจฉาทิฏฐิกลับมาถือสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบตามทำนองคลองธรรม ท่านหาศรัทธาญาติโยม มาก่อสร้างศาลาการประเรียนหลังปัจจุบันนี้ ท่านสร้างวัดหลายวัดตามประวัติที่พวกเราได้อ่านกัน วาระสุดท้ายท่านมอบให้พระสมุ สิงห์ทองประภากโร ศิษย์เอกของท่านดูแลรักษาข้อวัดปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันคือท่านพระครูสุนทรศีลวัฒน์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเลิงนกทาธรรมยุตมีวัดในเขตปกครองทั้งหมด8วัด และท่านดำรงตำแหน่งเป็นพระอุปัชฌาย์ บวชให้กุลบุตร ผู้เข้ามา ศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ท่านเป็นผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ทั้งฝ่ายวัดป่า ทั้งฝ่ายปกครอง ซึ่งท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอเลิงนกทา พระครูเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก เพราะฉะนั้น ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งท่านก็ได้พัฒนาวัดและนำพาคณะศรัทธาญาติโยม แม้ท่านชราภาพมากก็ไม่ลดละในการเดินจงกรมนั่งสมาธิแผ่เมตตาภาวนา ท่านได้แต่งตั้ง ศิษย์ของท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดท่านเห็นว่าสมควรไว้เนื้อเชื่อใจได้ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตรงไปตรงมา เป็นศิษย์ก้นกุฏิของท่านคือพระครูสิริทิติยาน ท่านมอบภาระหน้าที่ธุระหน้าที่ในการ ดูแลออกตรวจเยี่ยมวัดในเขตปกครอง การงานการประชุมบางอย่างท่าน ก็มอบหน้าที่ให้ลูกศิษย์ไปแทน หนังสือทางการคณะสงฆ์การปกครอง การต้อนรับเอกสารต่างๆท่านก็มอบให้ลูกศิษย์รูปนี้เป็นผู้ดูแล บางครั้ง ท่านก็ไปทำเองในฐานะที่เป็นเจ้าคณะอำเภอเลิงนกทาธรรมยุทธ สุขภาพท่านไม่ปกติก็ให้ลูกศิษย์ไปแทนถึงแม้ท่านเป็นพระสายปฏิบัติ ท่านก็ไม่ลดละในการส่งเสริมการศึกษา เวลาสอบธรรมสนามหลวงวัดพรหมวิหาร ท่านก็ไปเป็นกรรมการไม่เคยขาด นับว่าท่านเป็นผู้มีขันติธรรมมีความอดทน เป็นผู้ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติเป็นธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นที่เคารพกราบไหว้ของสานุศิษย์ ทั้งหลาย นี่การเป็นประวัติของวัด ป่าสุนทรารามและการก่อตั้งบ้านกุดแห่มีความเป็นไปเป็นมา ดังที่ได้ อ่านให้ทุกท่านได้รับทราบรับฟัง เป็นการที่เราได้มาร่วม สร้าง บุญบารมีในครั้งสุดท้ายถวายแด่องค์หลวงปู่สิงห์ทองประภากโร ซึ่งองค์หลวงปู่ของพวกเราท่านได้ละสังขารจากพวกเรา ในค่ำวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2563 ณ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น จากนั้นก็นำสรีระสังขารของท่าน มาบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าสุนทรารามตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน จนถึงปัจจุบันก็ตกระยะเวลา 4 เดือนเศษ จึงได้ถึงวันที่พวกเราได้นัดหมาย คือวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2564 นี้ ที่จะได้ ถวายเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงปู่ ก็แจ้งให้กับทุกท่านเด้อเมื่อเดินทางมาถึงแล้ว ขอให้เข้ามาสู่ บริเวณจิตกาธาน เมรุชั่วคราวที่ตั้ง สรีระสังขารขององค์หลวงปู่อยู่ ก็ขอให้ทุกท่านได้มาร่วมทำบุญ มาร่วมถวายผ้าไตรหลวงปู่ ซึ่งขณะนี้เวลาก็ 10 นาฬิกา 40 นาทีแล้วเวลาก็ ค่อยทยอยหมดไปหมดไป ก็ขอให้รีบๆนะคุณโยมนะเมื่อท่านมาถึงมาอันนั้นแล้วก็ขอให้ได้มีโอกาสได้มากราบ หลวงปู่ใกล้ๆได้มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกไว้ ซึ่งคณะกรรมการ เจ้าภาพได้ตกแต่งเมรุ ไว้ได้สวยงาม ก็น่าอนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่าน ที่ได้ประดับตกแต่ง ทั้งบริเวณเมรุทั้งบริเวณรอบๆให้มีความสวยงาม ซึ่งทางคณะสงฆ์ ก็ได้ร่วมนะ จัดรวบตกแต่งนะให้เป็นที่ ให้สมเกียรติ ถวายแด่องค์หลวงปู่ซึ่งหากองค์หลวงปู่ทราบโดยวิถีญาณใด ท่านก็คงจะปลื้มอกปลื้มใจที่ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลาน ได้มาประกอบพิธี ได้มาทำหน้าที่เป็นศิษยานุศิษย์ ที่ท่านได้อบรมสั่งสอน ให้ได้มาปฏิบัติจนถึงวาระสุดท้ายของท่านพวกเราก็พร้อมใจกันตั้งใจกัน ทุกท่านทุกส่วนที่น้อมมาถวาย หากคิดเป็นมูลค่าแล้วก็ นับ หลายบาท จะประเมินก็หลายหมื่นหลายแสนหลายล้านบาท ที่ได้จัด ในการครั้งนี้งานครั้งนี้แต่ก็ได้อาศัยศรัทธาของสาธุชนลูกศิษย์ลูกหา ได้เสียสละ ทั้งแรงกายแรงใจเสียสละทรัพย์ ส่วนต่างๆที่ได้มาร่วม กัน คนละเล็กละน้อย จาก1 บาท 2 บาทก็กลายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน นี่คือด้วยความศรัทธาด้วยความ เลื่อมใสด้วยความนับถือต่อองค์หลวงปู่ เป็นบุญญาบารมี ขององค์หลวงปู่ที่ท่าน อยู่ในร่มกาสาวพัสอยู่ใน ร่มเงาพระพุทธศาสนาถึง70 พรรษา องค์หลวงปู่ ถือว่าท่านได้สร้างคุณงามความดีให้กับ วัดป่าสุนทรารามและชาวบ้านใกล้บ้านไกลทั่วประเทศไทยที่องค์ท่านได้ไปเมตตา แต่ความจริงแล้วในชีวิตของท่าน ท่านก็คงสร้างไว้ให้กับลูกกับหลานสร้างไว้กับพระพุทธศาสนา ท่านแสดงธรรมให้พวกเราได้เห็นว่า แม้ท่านจะสร้างคุณงามความดี ทำมาตลอดชีวิตของท่านเกือบอายุ100 ปี สุดท้ายแล้วแม้ร่างกายของท่านท่านก็เอาไปไม่ได้ นั่นคือเป็นสัจธรรมความจริง ที่องค์หลวงปู่ได้พูดไว้เป็นเทศนาสั้นๆว่าพวกเราที่เกิดมา จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ หนีจากความ สิ่งที่เป็นที่รักนี้สิ่งที่เราหวงแหนนี้ ไปถึง จนตายอันนี้ไม่มีใครที่จะหลีกหนีพ้นไปได้ อันนี้ก็หลวงปู่ท่าน บอกพวกเราเป็นคติธรรม ที่เราควรจะนับถือควรไป ประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าการบำเพ็ญ องค์หลวงปู่บอกว่าการบำเพ็ญต้องปฏิบัติเรื่อยๆ เวลามีโอกาสก็ต้องทำสัจจะ จริงจากกายจริงวาจาจริงใจ ขันติบารมีอดทนทั้งหลายทั้งวาจาทั้งใจ ตีติขาอดกลั้นทนทานเป็นบารมีอย่างเอก ความเกิด ความแก่ความเจ็บความตาย วันเดือนปีสิ้นไปหมดไป อายุของเราก็สิ้นไปหมดไป ให้มันบำเพ็ญทาน รักษาศีลทำภาวนา ใช้นะโมพุทโธของเราไปเรื่อยๆนั่นเป็น คำสอนเป็นธรรมะที่องค์หลวงปู่ท่านได้แนะนำท่านได้กล่าวท่านได้ประกาศถาท่านได้ให้โอวาท กับคณะศิษยานุศิษย์ตลอดมา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ในเมื่อองค์ท่านได้ปฏิบัติ สิ้นอาสวะกิเลสไปแล้ว แต่พวกเราที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา คำว่ากิเลสยังไม่พ้นไปจากตัวของพวกเราก็ขอให้ ครับผม ครับ ผม กราบขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่เดินทางมาถึงก็ ขอให้ลูกศิษย์หรือ คนขับรถนะครับได้ไปลงทะเบียนด้วยนะครับเพื่อ จะแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่จะได้ถวายใบปวารณานะครับ เมื่อท่านมาถึงแล้วก็กราบนิมนต์นะครับ เพราะว่าทางคณะกรรมการทางหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดทางเจ้าอาวาสต้องการที่จะเช็คยอดพระ เพื่อให้ทั่วถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ เมื่อท่านเดินทางมาถึงให้ถ้าไม่ไปลงทะเบียนด้วยตนเองก็ขอให้ลูกศิษย์คนขับรถนะครับนำใบ สุทธิไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่พระเจ้าหน้าที่ของเราที่ ลงทะเบียนพระนะครับข้างๆกองเลขานะครับเพราะฉะนั้นทุกรูปทุกท่านที่มาถึงก็ให้รีบทำก่อนเพราะเกล้า จะได้กราบนิมนต์ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์นะครับ ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงเศษๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เมื่อท่านเดินทางมาถึงก็กราบนิมนต์ ได้พักผ่อนตามอัธยาศัย นะครับ เพราะฉะนั้นได้ถึงเวลาก็จะได้ประกอบพิธีเป็นลำดับไป เพราะฉะนั้นศรัทธาสาธุชนพอออกไม่ออกเด้อทุกคน มาฮอดแล้วก็อย่าอยู่นั่งอยู่ซื่อๆเด้อ มาฮอดแล้วอันลงทานอยู่ไสหลายอีหลากูหิวเข่าเพิ่นว่า อย่าเพิ่มหิวมันบ่ทันเที่ยงดอกเนาะ ให้เฝ้ามาซะก่อนเด้อเพราะว่าเวลาเพิ่นมีจำกัดอยู่เทิงเมรุเด้อ เพิ่นมีเวลาจำกัดนะเพราะฉะนั้นจะมาเพิ่นว่าเอ้ยคือบ่ให้ย้ายขึ้นแน่เพิ่นว่า ไปเถียงกับกรรมการเฮาอีกละนะ จังซั่นเนาะกรรมการเฮาก็เฮ็ดตามหน้าที่เขาเนาะฮอดเวลาเขาก็ต้องอันนั้นเพราะฉะนั้น เว้าคือไทบ้านเฮานี่แหละนะ เป็นหยังเนาะเพิ่นคือจังเว้าแต่ไทยคือบ่เว้าลาวให้ฟังแน่เพิ่นว่าเนาะ เว้าลาวก็พอได้อยู่ดอกไม่ออกเนาะเพราะฉะนั้นพอออกไม่ออกเด้อ ลูกหลานอยากกินขนมกับ ไปกราบหลวงปู่ซะก่อนนะมาว่างผ้าไตร ทำบุญกับเพิ่นซะก่อนเนาะ เฝ้าเด้อเหลือเวลาอีกบ่ดนแล้วเนาะ ทั้งผู้มาฮอดใหม่ ผู้เพิ่งมาฮอดโอ้ยเพิ่นเม่นเพิ่นดูทางใดเนาะได้ยินแต่เสียงเพิ่นว่า มาทางผีเด้อไม่ออกเบิ่งนะ เบิ่งเสาสูงๆนะเบิ่งเสา อัน ข้างเสาไฟสายใหญ่ๆมาทางนั้นละนะ มาทางนี้เสา เฮาสิเห็นอยู่ดอกเห็นเต้นหลายๆอยู่น่ะไปย่างไปมองหันมีทางเข้าหลายทางเนาะ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่มากะเข้ามาตาม เส้นทางที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นจัดไว้ให้นะวัดป่าสุนทรารามกว้างขวางไม่ออก มีเนื้อที่เป็นร้อยๆไร่เนาะ เพราะฉะนั้นซุมเฮามามื้อนี้บ่ต้องย้านเนาะทางสาธารณสุขเพิ่นว่าอย่าอยู่ใกล้กันมันสิติดโรคเพิ่นว่าอยู่ห่างกันก็ได้ไม่ออก แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะคงมีสาธารณสุขเพิ่นคัดกรอง เพิ่นคัดกรองให้ซุมเฮาทุกคนเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้คัดกรองบ่ทันได้ยิ่ง กลับออกไปเด้อกลับออกไปให้เพิ่นยิ่งอุณหภูมิซะก่อน ให้เพิ่นคัดซะก่อนไม่ออกเนาะเพื่อความสบายใจทุกคน บ่แม่นว่าโอ้ยข่อยสิทธิพิเศษข่อยบ่ได้เป็นดอกบ่ต้องยิ่งข่อยบ่แม่นเด้ จังใดก็ขอให้ได้ปฏิบัตินะ ตามกฎของกระทรวงสาธารณสุขนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคโควิดมันบ่เห็นโตไม่ออกมันบ่เห็นโตว่าโควิดเป็นจังไดแต่ว่าผู้ใดติดไปแล้วมีโอกาสตายได้ เพราะฉะนั้นเฮาบ่แม่นย้านตายดอกแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดป้องกันกันเด้อ ฝากทุกคนนะ เพราะฉะนั้นฝากครูบาอาจารย์นั่นแหละครับนะกราบนิมนต์เด้อขน่อย มาฮอดแล้วก็ได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปลงทะเบียน ให้ลูกศิษย์ลูกหา ไป รับใบภาวนาสักวันนะครับ และก็มาเบิงทีเด้อ ลูกศิษย์ลูกหาว่าครูบาอาจารย์เพิ่นนั่งหม่องใดมีซื้อหม่องใด มาเตรียมไว้เพิ่นสิถามนะพอได้เวลาแล้วก็สิได้เข้ามานั่งได้ถือที่ถือหม่องเนาะครับ ฝากลูกศิษย์ลูกหาฝากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ล่ะครับ บางที่บางรูปโอ้บ่มีซื้อสินั่งหม่องใดเพิ่นสิจัดให้นั่งเนาะ มีเจ้าหน้าที่พระเจ้าหน้าที่เพิ่นจัดให้ ครูบาอาจารย์นะครับเพราะว่า ก็บ่ทราบว่าบางรูปเพิ่นก็ได้รับนิมนต์แน่บ่นิมนต์แน่แต่ได้ยินข่าวหลวงปู่ โอ้ยสิเผาหลวงปู่แล้วจะไปเผาเพิ่นนำนะก็เลย ตั้งใจมากกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเนาะครับ ที่ได้มาร่วมงาน ในองค์หลวงปู่สิงห์ทองประภากโรซึ่งองค์หลวงปู่ เพิ่นกะมีลูกศิษย์ลูกหาหลายนะจากผู้ใดแน่บางที่ก็บ่ได้คุยกัน แต่ว่ามีใจอันเดียวกันที่สิมาเฮ็ด ทำบุญกุศลให้หลวงปู่ในมื้อนี้นะก็ขอ กราบเรียนถวายนะครับเด้อ ทั้ง พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่มาฮอดแล้วนะครับได้ไปลงทะเบียนรับใบภาวนาไว้ซะก่อน เพื่ออย่างแหละก็เพื่อได้สิได้ถวายจตุปัจจัยเป็นค่าน้ำมูกน้ำมัน ซึ่งท่านเจ้าอาวาสเพิ่นก็นักใจอยู่ตั้งแต่เฮ็ดงานมาว่าโอ้ย สิมีจตุปัจจัยถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่น้อ แต่ว่าก็เห็นศรัทธาญาติโยมมาซอยกันบริจาค คนละเท่านั้นเท่านี้ ก็ปรากฏว่า พอมีได้ถวายครูบาอาจารย์พอสมควร เนาะถือว่าเฮ็ดให้ถวายหลวงปู่ทุกคนที่มาจากไกลจากไกลก็บ่ว่ากัน บ่ว่ากันก็ขอให้ได้ มาร่วมงานหลวงปู่สุเภา หลวงปู่สิงห์ทองประภากโรซึ่งเพิ่นเป็น ลูกศิษย์เอกของหลวงปู่ดีชันโน ซึ่งหลวงปู่ดีชันโนเพิ่นก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตสุเภา ซึ่งภาคอีสานเฮาก็ ทราบดีว่าหลวงปู่ ใหญ่มั่น ภูริทัตโตนั่นเพิ่นเป็นพระอริยะเป็นพระอริยะบุคคล เป็นพระอรหันต์ในยุคสมัยปัจจุบัน ซึ่ง องค์การยูเนสโกนะประกาศยกย่องเพิ่นเป็นบุคคลดีเด่นนะในปี 2563 ถึง 2564 ถือว่า คนทั้งโลกรู้จักหลวงปู่มั่น นะเฮากะรู้เป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกศิษย์ลูกหา ขององค์หลวงปู่มั่นหลวงปู่ดีหลวงปู่สิงห์ทอง ก็ถือว่า สุเฮาได้มาร่วม ถวายสักการะเป็นวาระสุดท้ายให้กับหลวงปู่ซุมเฮา ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็คิดว่าซุมเฮาทุกท่านนั่นนะบ่มีไผนะบ่มีผู้ใดที่จะหนีไปได้นะทุกคนจะต้องเกิดต้องตายเพราะฉะนั้นเพิ่นถึงบอกว่าพาเฮาทุกข์กะดวงใจนี้เพิ่นว่าพาเฮาสุขกะดวงใจอันนี้ ทุกข์กะขึ้นกับดวงใจนี้ล่ะไผเฮ็ดไผกะได้ผู้บ่เฮ็ดกะบ่มีให้อยู่เป็นสุขเป็นสุขเด้อสั่นหลวงปู่ว่าอันนี้ก็ได้ยกคำที่หลวงปู่เพิ่นเคยเว้ากับญาติกับโยมบางคนก็บ่ได้ยินได้ฟังมาให้ได้ยินได้ฟังอีกรอบหนึ่งก็แจ้งให้ซุมเฮาได้ทราบเด้อการนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์เด้อที่มาฮอดแล้วบ่ทันได้ลงทะเบียนบ่ทันได้รับใบปวารณากลับไปที่กองเลขากองลงทะเบียนนะครับเด้อครับในขณะนี้พระทั้งของลงทะเบียนเพิ่นกำลังรับผิดชอบงานอยู่นะครับแล้วก็รับใบปวารณารับหยังแล้วก็มาเบิ่งหม่องนั่งนะครับบัดนี้มาเบิ่งหม่องนั่งอันนี้ก็ให้แจ้งให้ซุมเฮาได้ทราบ
บ่ก่อนอื่นก็ได้เนี่ยก็บ่เมียนอยู่
ประชาสัมพันธ์นะคนที่โอ้คนเฮานี่เนาะไม่ออกเนาะขนาดจะในกระเป๋าเขาก็ยังไปจกเอาว่าซั่นโอ้ยสังบ่ย่านบาปย่านกรรมเนาะเพิ่นว่าอยากได้ตบัตรคืนมาลักเล็กขโมยน้อยบริเวณที่โรงทานฉะนั้นทำความเข้าใจกับญาติโยมด้วยทรัพย์สินของท่านนั้นขอให้ท่านรักษาไว้กับตัวทุกอย่างเมื่อกี้นี่มีคนมาแจ้งเอาว่าเขาล้วงในกระเป๋าเลยไปงั้นโอ้ฉะนั้นขอทำความเข้าใจญาติโยมด้วยทรัพย์สินทุกอย่างขอให้ท่านระวังตัวด้วยพวกเจ้าอย่ามัวแต่ไปกินน้ำโรงทานแล้วบ่มึงกระเป๋ากับของสุดท้ายมันก็เป็นจังไดบาดเนี่ยพวกมิจฉาชีพพวกเฮ็ดโตบ่ดีพวกสร้างบาปใส่ตัวเองที่อันเป็นมงคลของครูบาอาจารย์เขาก็มาเฮ็ดมาทำเด้บาดนี้จังไดน้อบาดนี้ระวังเอาเด้อบัตรประชาชนว่าซั่นเพิ่นอยากได้ถ้าบัตรประชาชนเอามาถิ่มไว้ใกล้ๆของในการที่นะถิ่มให้คนเห็นนำเด้อขโมยเด้อเจริญพร
ครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รถป้ายทะเบียนอีซูซุกรุงเทพมหานครสเสือ0601ป้ายแดงนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานคร3219อุบลราชธานีโตโยต้ากรุณาไปพบรถของท่านมีปัญหานะครับในขณะนี้ถูกงัดนะครับ รถ2คันนะครับส0601กทมอีซูซุป้ายแดงและกทม3219บน รถโตโยต้า2คันกรุณาไปดูรถของท่านด่วนครับ
โอกาส เรียนถวายครูบาอาจารย์ มื้อนี้มีสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันเนาะ ผู้แรกถือกรีดกระเป๋าผู้ที่สองถืองัดรถ โจรเอ้ยวัดหลวงปู่สิงห์ทองเนี่ยนี่ จังได้ก็ออกไปสะก่อนเด้อให้งานแล้วสะก่อน เพิ่นเห็นเฮาอยู่เด้ อยู่วัดเฮามีหมอหนังสือว่าแมกกาซีนมาสั่น แมกกาซีนจัดการละบ่คือหมู่เด้เพิ่นนี่ ฉะนั้นจังได้ก็ได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นประกาศละเศร้าซะเด้อล่ะเด้อ อยู่ในยามครูอาจารย์ 100% ในยาม ก็หน่อยไว้ในยาม ฉะนั้นสองสิ่งเกิดขึ้นพร้อมกัน คันแรกกรีดกระเป๋าคันสองงัดรถว่าซั่น ฉะนั้นอย่าเฮ็ดเด้อล่ะเด้อ โดยเฉพาะสองสิ่งได้เกิดขึ้นแล้ว ครูบาอาจารย์เพิ่นกะ เอา อาจารย์ ข้าน้อยเห็นแต่เครื่องนี้ได้ผม ฉะนั้นสองอย่างเด้อดู ขอโอกาสเรียนถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป